สถานการณ์ในยูเครนยังคงตึงเครียดอย่างหนัก หลังรัสเซียมีคำสั่งปฏิบัติการพิเศษทางทหาร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การโจมตีและขอบเขตความเสียหายส่อเค้าขยายตัว ยอดผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางการยูเครนระบุมีพลเรือนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบสอง ราย ที่พักอาศัยและโครงสร้างขั้นพื้นฐานในหลายเมืองสำคัญถูกทำลายส่งผลให้ชาวยูเครนจำนวนมากต่างหลั่งไหลอพยพลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เผยว่าชาวยูเครนลี้ภัยออกนอกประเทศแล้วกว่า ห้าแสน ราย ส่วนใหญ่เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นสมาชิก อี ยู และ เนโต อย่างโปแลนด์ ฮังการี โรมาเนีย สโลวาเกีย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ได้เป็นทั้งสมาชิก อี ยู และ เนโต อย่างมอลโดวา ทำให้พื้นที่ใกล้เคียงแนวชายแดนมีรถยนต์ต่อแถวยาวเหยียด หวังข้ามฝั่งออกนอกยูเครนผู้คนจำนวนไม่น้อยตัดสินใจเดินเท้าต่อไปข้างหน้า หลังการจราจรบริเวณด่านชายแดนล่าช้า สถานีรถไฟและสถานีขนส่งหลายแห่ง โดยเฉพาะในกรุงเคียฟ แน่นขนาดไปด้วยประชาชนที่พยายามเดินทางออกจากเมืองหลวงแห่งนี้ ยังไม่นับรวมผู้พลัดถิ่นภายในประเทศอีกจำนวนไม่น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม ชาวยูเครนที่ตัดสินใจจะไม่ลี้ภัยออกนอกประเทศ บางส่วนหลบภัยอยู่ชั้นใต้ดินของที่พักอาศัยบางส่วนจับอาวุธเตรียมระเบิดขวดโมโลทอฟ ช่วยกองทัพป้องกันประเทศจากการรุกรานของรัสเซีย ภาพดาวเทียมเผยคาราวานกองทัพรัสเซียยาว หกสิบสี่ กิโลเมตร มุ่งหน้าสู่กรุงเคียฟ พร้อมเดินหน้าบุกโจมตีในหลายเมือง ขณะที่ยูเครนขอชาติตะวันตก ประกาศเขตห้ามบินป้องกันการโจมตีทางอากาศ กระแสข่าวระบุว่ากองทัพเบลารุสอาจเคลื่อนกำลังพลเข้ามาช่วยรัสเซียถึงเขตชายแดนของยูเครนแล้ว ด้านผลเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนรอบแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ไร้ข้อตกลง ซึ่งสองฝ่ายเตรียมจัดเจรจารอบสองในอีกไม่กี่วันข้างหน้า รอยร้าวที่บาดลึกระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไรต้องติดตาม